ลับมาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราก็มาอยู่กันที่งาน SX Sustainability Expo ประจำปี 2022 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะบูธ Dezpax ของเรานะคะ จะตั้งอยู่ที่ฮ8ค่ะ เลขที่บูธก็คือ B86 ตามด้านบนเลยนะคะ เจนขออนุญาตพาทุกท่านไปชมในส่วนของตัวบรรจุภัณฑ์ประเภทแก้วกันก่อนเลยค่ะ จะมีการเคลือบไบโอพลาสติกค่ะที่ทำมาจากพืชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวข้าวโพด อ้อยหรือมันสำปะหลังนะคะ ซึ่งจะใช้ระยะเวลาในการย่อยอยู่ที่ 180 วันเท่านั้นค่ะ ก็ยังสามารถสกรีนโลโก้ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก็ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ สิ่งที่ทุกท่านมักจะให้ความสำคัญที่จะมาคู่กับตัวแก้วกระดาษหรือตัวแก้วพลาสติกค่ะ นั่นก็คือตัวสายคาดแก้วแล้วก็ปลอกสวมแก้วค่ะ กล่องอาหารเนี่ยเราก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 2 แบบนะคะ ก็จะเป็นตัวกล่องอาหารกระดาษและกล่องอาหารเยื่อธรรมชาติค่ะ ด้านในของตัวกล่องอาหารเนี่ยจะมีการเคลือบของตัวฟิล์ม PE ค่ะ สามารถรองรับความมันหรือน้ำเนี่ยได้นานถึง 3-4 ชั่วโมงเลยค่ะ ตัวชามกระดาษค่ะ ชามกระดาษของเราเนี่ยก็จะมีทั้งตัวชามสีขาวแล้วก็ตัวชามสีคราฟค่ะ ซึ่งทั้งสองแบบนี้นะคะ ก็สามารถสกรีนโลโก้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถุงเนี่ยเราก็จะมีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นตัวถุงกระดาษหรือถุงพลาสติกนะคะ ซึ่งงานนะคะจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 26 กันยายน จนถึงวันที่ 2 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ โดยภายในงานก็จะมีบูธต่างๆ มากมายค่ะ ซึ่งในครั้งนี้ Dezpax ของเราก็นำบรรจุภัณฑ์อาหาร ที่สามารถเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลและย่อยสลายได้โดยวิธีการทางธรรมชาติ มาให้ทุกๆท่านได้เลือกสรรกันอย่างมากมายกันเลยทีเดียวค่ะ